คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีก 3 วันนะครับสโมสรเมืองทองจะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ 2 ครับเราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้นี่แหละครับรับมือการมาเยือนของทีมลำพูนวอริเออร์คู่นี้จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนี้ช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงครับ หลังจากวีคที่ผ่านมานะครับลำพูนสามารถคว้า 3 คะแนนมาได้ตรงกันข้ามกับสโมสรเมืองทองนัดที่แล้วแพ้ให้กับนครราชสีมายังมีอยู่0คะแนนนะครับเกมในวันอาทิตย์นี้จำเป็นมากๆครับที่จะต้องกลับมาคว้า 3 คะแนนให้ได้ครับ ซึ่งก็ต้องฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะครับใครที่ว่างเรียนเชิญมาให้กำลังใจกันที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมกันเยอะๆด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้ หลังจากที่ทุกคนคิดถึงบรรยากาศฟุตบอล ThaiLeague นะฮะอาทิตย์นี้จะกลับมาแข่งกันที่บ้านแล้วนะครับแล้วแอดอยากจะประชาสัมพันธ์ถึงแฟนบอลสโมสรเมืองทองขอความกรุณาขอร้องนะฮะในเรื่องของการทำตามกฎของ ThaiLeague นะครับไม่ว่าจะเป็นการจุดพลุต่างๆนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยค่าปรับจากเกมนัดชิงฟุตบอลลีกครับระหว่างสโมสรเมืองทองกับ BG ประทุมเนี่ยถ้าไม่จ่ายค่าปรับเนี่ยจะไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะในการสู้ศึก ThaiLeague นี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสโมสรต้องจ่ายค่าปรับไปก่อนนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับทางสนามเมืองทองของเรามีการเดินทางมาตรวจสนามของ FC นะฮะสิ่งที่เน้นย้ำของทีม FC ก็คือเรื่องของพลุไฟนี่แหละครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองเป็นหูเป็นตานะฮะและถ้าเกิดรักสโมสรรักนักเตะกิเลนผยองขอความกรุณาในเรื่องการอย่าทำผิดกฎของ ThaiLeague ของ FA Thailand หรือถ้าเราได้มีโอกาสเล่น AFC Champions League เนี่ยขอร้องเลยนะครับ เพราะว่าค่าปรับต่างๆนะมันจะมีผลต่อการลงทะเบียนนักเตะมีผลต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีเพื่อนในกลุ่มนี้ก็ฝากขอความกรุณาด้วยนะครับ เมืองทองของเราจำเป็นจะต้องหารายได้จากเกมในบ้านนะฮะจำเป็นจะต้องหารายได้จากกองเชียร์ที่เป็นกลุ่มครอบครัวที่เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆในวันที่เราแข่งขันกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเพราะฉะนั้นแล้ว หลีกเลี่ยงการทำผิดกฎกติกาต่างๆของ ThaiLeague แล้วก็สมาคมฟุตบอลไทยแล้วก็ AFC ด้วยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ฝากถึงแฟนคลับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราสวิสมาลอง test ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะฮะเพื่อให้ขุนพลกิเลนผยองปรับในเรื่องของ speed บอลปรับในเรื่องของสเกลของขนาดต่างๆนะครับประจวบเหมาะกับวันนี้ทาง AFC มาตรวจสนามด้วยก็อาจจะมีการทดลองในส่วนของในเรื่องของการตรวจห้องต่างๆด้วยรวมไปถึง stadium ด้วยนะฮะก็เลยมาฝึกซ้อมกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมแต่ระหว่างการฝึกซ้อมก็มีฝนตกลงมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยรองรับปริมาณฝนตกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม ก็เหลือเวลาอีก 3 วันนะครับ แฟนคลับเมืองทองของเราก็อย่าลืมจับจองตั๋วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ไม่ว่าจะซื้อในระบบออนไลน์ต่างๆ หรือเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือมาซื้อที่หน้าสนามก็น่าจะเพียงพอสำหรับแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเรานะฮะ เกมนัดที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าทางสวัสดิ์แคทนครราชสีมา มีกำลังใจจากกองเชียร์ร่วมๆหมื่นกว่าคนนะฮะ กดดันนักเตะกิเลนผยองของเราได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราอยากจะใช้โอกาสนี้ที่เล่นในบ้านนี่ฮะไปกดดันนักเตะลำพูนวอริเออร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมลำพูนไม่ง่ายนะฮะ เป็นทีมหนึ่งที่โค้ชกาม่ารู้จักนักฟุตบอลของสโมสรเมืองทองเป็นอย่างดี รู้จัก ThaiLeague เป็นอย่างดีนะฮะ แล้วก็มีแท็กติกต่างๆในการเล่นในระหว่าง 90 นาทีได้เป็นอย่างดี นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากของสโมสรเมืองทองของเราเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังใจจากแฟนคลับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในวันนี้ด้วยเช่นกันล่ะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายให้ชมภาพบรรยากาศการ training บางส่วนของขุนพลกิเลนผยอง MuangthongUnited ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเป็นการเตรียมทีมก่อนฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนี้ที่จะเตะที่นี่นะฮะช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองครับ
ทำยากขึ้นเลยเนี่ย
มันยากพี่เขาขอเล่มเก่าผมอะ
เขาขอเล่มเก่าพี่เหรอ ก็เอาข้อมูลก็ให้ก็ได้